<laughs> เตะเข้าไปทำไมมุม สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าช่องพังสายฟ้า Elephant นะคะ สวัสดีค่ะ มาดูเด็กน้อยเล่นบอลเข้ามุม เข้ามุมรั้ว ซ้อมไว้ ซ้อมไว้นะคะ แม่สอนไว้นะคะ เดี๋ยวเก่งเอง ไปแล้ว ลูกบอลไปตากแดดผมไม่ตาม ผมกำลังสปาโคลนมาใหม่ๆ ไปยืนเฝ้า ก็อย่างนั้นแหละ โอ้ เห็นน้องหมาวิ่งผ่าน ผมไม่เอาแล้ว ดูเด็กน้อยมอมแมมนะคะ แม่สปาโคลนไปเมื่อสักครู่ ขาหลังก็มานะคะ ทำไมต้องเข้ามุมอ่ะลูก คาบดิ โอ้ คาบ นอนเฝ้า นอนเฝ้า นอนเฝ้าเลย นอนเฝ้าเลย คาบ คาบออกมาสิลูก <laughs> เพราะว่าแม่รัก อารมณ์เข้าอีก อารมณ์เข้าอีกแล้วน้องโชคก็ อ้าว นวด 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 <laughs> ลูก อ้าว จะเอาหมอน จะเอาลูกบอลเป็นหมอนกลับไม่ได้เป็น <laughs> กะลูกบอลวิ่งหนีผมทำไม ผมก็เลยทำอะไรไม่ได้เลย เตะไปซะเลย วันนี้นะคะ คุณตาไม่อยู่นะคะ แม่รักปล่อยเล่นทั้งน้ำ เล่นทั้งฟุตบอล เอาสารพัดอย่าง เพราะว่านะคะ ถ้าคุณตาอยู่นะคะ เขาจะไม่ให้เล่น แอบเล่นเนาะนะคะคุณแม่ น้องโชคแอบเล่นครับ เพราะว่าคุณตากลัวผมนะคะ เล่นแรงแล้วก็เจ็บนะคะ บาดเจ็บนะคะ แต่คุณยายอะไรก็ได้ ผมก็เลยได้เล่นสบายๆไปเลย เพราะว่าพ่อดาวกลัวเล่นแรงแล้วก็ไปชนเสานะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เสาผุนะคะคุณแม่ เสาผุนะคะ เสาคอกน้องโชคผุ กลัวเขาหลุด หลุดออกไปข้างนอกก็อันตราย คุณตาบอก แม่รักบอกว่ายังไงก็ไม่เป็นไร เพราะว่านะคะ มีช้างล้อมรอบนะคะ มีช้างอยู่ มีช้างทุกด้านเลยแม่ พ่อดาว คุณตาเขาก็เลยกลัว แม่ครับผมกลัว มีการหลอกตัวเองด้วยนะคะ เล่นไปเล่นมา ก็ หลอกตัวเองก็เป็นบ่ลูก หรือจะเข้าเต้าหิว <laughs> ขนาดจะเข้าเต้าได้ยังลีลาอยู่ เอ้ยน้องโชคเอ้ย เล่นเหนื่อยเข้าเต้า แอบดูเด็กน้อยดูดนม หลับตาปุยๆเลย เหนื่อยแล้วใช่ไหมลูก ดูดแรงมากเลย หิว เหนื่อยหิว มามียืนหลับนะคะแม่ มามียืนหลับ <laughs> ไปต่อเหรอลูกไปต่อ ไปต่อเหรอ ไปต่อ ต่อด้านไหน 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 ต่อด้านไหนครับ เอาเก็บมาเลย เก็บมาเลย จะทำยังไงต่อ อ้ำ <laughs> เวลา อ่านใส่ลมมากเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> คาบไม่ได้ แต่ก็ใช้ความพยายามคาบ ดูจะตีลังกา คนจะตีลังกานะเนี่ย อ้าว นะคะ นวดซะเลย นวดบอล <laughs> ซิปแตกแล้ว หนูมามีไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ลูกเล่นเฉยๆ จะนอนลงได้ไหมเนี่ย จะไม่ตีลังกา <laughs> ลูกบอลวิ่งหนี จะหนุนก็ลูกบอลวิ่งหนี หนุนได้ไหม โอ้ย หนุนเลย หนุนเลย โอ้ เก่ง ดูนะคะคุณแม่ บอลหนุน หนุนบอล นอน เออ เด็กน้อยของเรา บอลก็จริงเนาะนะคะ หนุนก็จะไม่ได้สะดวก ทำไมไม่อยู่เฉยๆ อ่ะ แล้วบอล ทำไมไม่อยู่เฉยๆ จะหนุนทั้งทีก็บอลวิ่งเนี่ยลูก กิ้งหนีเลยใช่ไหม เออ ไปเลย เข้ามุมอีกแล้ว โอ้ คาบวิ่ง โยน ยายไม่เอาให้นะ โยนออกก็คือหยุดเล่นเลย ถ้าโยนออกหยุดเล่นเลย คือว่าหนูไม่ต้องการแล้วใช่ไหม ยายก็จะเอาโยนทิ้งเลย ถ้าโยนออกไปยายไม่เอาคืนให้นะ คือหยุดเล่นเลย ซิปแตกแล้วนะคะคุณแม่ ซิปนะคะ ฟุตบอลน้องโชคแตกแล้ว ซิปพัง มามีอย่ามายืนใกล้ โอ้ย แม่ ดูมามีนะคะ มายืนติดแม่รักเลย อุ้ย อะไรล่ะลูก อะไร โอ้ โยนไปออกไปแล้ว หยุดเล่นแล้วใช่ไหม หยุดเล่นแล้วก็โอเค พักผ่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจโชคด้วยนะคะ สวัสดีครับผม